วัสดีครับวันนี้มาอัปเดตแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียนะครับแต่ว่าเราจะได้เหรียญ RFX มาสะสมนะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันอันนี้เป็นประวัตินะครับ ประวัติการที่เราไปกดไลค์กดแชร์กดดูคลิปต่างๆนะฮะแล้วก็จะโชว์ประวัติเราก็ได้ เราได้คนที่เจ้าของช่องก็ได้ แล้วเมื่อเราโพสต์เนื้อหาของเรานะฮะก็จะมีเนื้อหาต่างๆนะเราเปิดเข้ามาในแอปก็จะเป็นแบบนี้ใครโพสต์อะไรไปแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะฮะก็เหมือนกับ Facebook อะเดี๋ยวผมลองโพสต์นะกดบวกเนี่ยฮะถ้าเราจะโพสต์นะครับ กดบวกนะฮะเดี๋ยวผมลองโพสต์สักหนึ่งรูปนะฮะ กดอัปโหลดข้างบนเนี้ย ตัวนี้ฮะ กดอัปโหลด เลือกรูปภาพนะฮะสำหรับเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบถ่ายรูปเนาะไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยไปเที่ยวมาแล้วก็ได้รูปมาสวยๆก็มาโพสต์นะครับอันนี้ตรงนี้เป็น image title การตั้งชื่อนะฮะ แอปนี้ก็จะมีชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักครับเพิ่งจะเปิดใช้งานได้ไม่นานนะครับ ก็ เสร็จแล้วครับใส่ title อะไรนิดหน่อยแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดตัวถูกนะลูกศรสีดำๆเนี่ย กดเสร็จแล้วก็มันก็ดาวน์โหลดนะเรียบร้อย successfully you have your iMac upload been successfully อะไรเงี้ยแล้วเราลืมนะครับลืม ใส่หัวข้อการท่องเที่ยวนะเดี๋ยวผมโพสต์อีกรูปหนึ่งก็แล้วกันนะมันจะมีให้เราใส่หัวข้อด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนึงฮะมีสองรูปเนาะเที่ยวเมืองไทย เที่ยวไทย เขียนอะไรก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับนี่ฮะมีช่องให้ติ๊กถูกนะเนี่ยติ๊กติ๊กมี animal รูปสัตว์ art cryptocurrency อะไรพวกนี้ฮะ การท่องเที่ยวจะเป็น travel เนาะ travel อยู่ท้ายฮะ โอเคนี่เราก็กดเรียบร้อยเราก็ กดโพสฮะเรียบร้อยฮะอันนี้โพสของเราก็จะไปอยู่ตรงไหน my profile เราก็ดู my profile จะมีการตรวจสอบนะครับเนี่ยโพสเสร็จแล้วกดถูกใจตัวเองไว้ก่อน โอเคฮะ มีการตรวจสอบนะเนี่ยโพสควายนี่เขื่อนป่าสัก ก็ เราชอบโพสอะไรเราชอบอาหารเราก็เอาอาหารมาโพสนะครับ มันก็จะมีเนี่ยเราก็ ดูคลิปหรือว่าดูเพื่อน เดี๋ยวตรงเนี้ยเลื่อนดูข้างบนนะเรื่อง art การท่องเที่ยวมีอะไรบ้างเนี่ยเราสามารถเลื่อนดูหรือเลื่อนดูข้างล่างเนี่ย เลือกหัวข้อดูก็ได้นะครับ คริปโตเคอเรนซีมีอะไรบ้างเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคนไทยยังเล่นน้อยอยู่ จะเป็นแนะนำแอปแนะนำการสะสมเหรียญอะไรพวกนี้หลายตัวแนะนำ การเทรดมั่ง อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวไปดู love มีอะไร love love <coughs> ก็เป็นการเซลฟี่ฮะแบบฟรีสไตล์ฮะอยากจะโพสอะไรก็โพสไปนะ สำคัญก็คือว่าเวลาเรากดถูกใจเขาเขาก็ได้ เขาเรียกว่าได้1 point แล้วเราก็ได้เขาก็ได้นะฮะเราโพสอะไรไป เราก็ได้เขามาถูกใจเราเราก็ได้เขาก็ได้แบบนี้ครับเนี้ยกดหัวใจ กดเนี่ยคล้ายๆ Facebook นะตัวนี้โชว์ขึ้นมา คล้ายๆ Facebook มันคล้ายแต่ว่าสำคัญก็คือกด follow ก็ได้กดติดตามหน่อยอยากรู้ว่า แม่เห็นของสวยๆงามๆต้องกดนะฮะ กด submit ก็ได้อะอันนี้เป็นเรื่องอะไรไม่รู้นะไม่เป็นไรกดไว้ก่อน ผู้หญิงสาวๆสวยๆมักจะมีโอกาสที่ดีได้เหรียญเยอะนะครับเพราะอะไรเพราะว่าโชว์นิดๆหน่อยๆว่าแบมก็ได้กดไลค์ได้ยอดไลค์ได้ยอดแชร์แล้วครับ บอกเลยใครเกิดเป็นผู้หญิงสวยๆ อ้าวทำไมมีแต่ผู้หญิงมาเนี่ยอ๋อคำว่า love ใช่ไหม ก็โอเคเวลาจะโพสต์แล้วก็ ติ๊กช่องคำว่า love ก็ได้อะ มันมีช่องมีอะไรก็ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ My Engaging ฮะตรงที่เรากดถูกใจไปฮะ มันก็จะมีขึ้นมาเห็นไหมฮะเนี่ยกดถูกใจเมื่อกี้เนี่ย นะเราก็ได้เนี่ย 1 point 0.01 RFX อะไรอย่างเงี้ยหรือเราไปดู เหรียญอยู่บน Ethereum แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ เหรียญเป็นบล็อกเชนเรียบร้อยอยู่บน Ethereum เรียบร้อยนะฮะไปดูที่Trust Wallet ก็ได้ครับ เดี๋ยวค้นหาที่ Trust Wallet ว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ คือถ้าเป็นเหรียญที่อยู่ใน Trust Wallet นะครับแนะนำถ้ามีเงินก็ซื้อเลย เดี๋ยวมูลค่ามันขึ้นนะครับมันขึ้นนะทีแรกผมมาดูเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วมันไม่ได้เท่านี้หรอกเราก็ดูมูลค่ามัน โอเคเรารู้ว่ามันมีอยู่ใน Trust Wallet นะเดี๋ยวเราก็กลับไปที่แอปอีกทีนึงนะแล้วก็จะมีการ exchange แลกเปลี่ยน มีกระดานไหนที่รองรับอะไรเงี้ยเราก็สามารถไปดูได้นะครับ เวลาคนมาถูกใจโพสต์ของเราเราก็ได้เท่ากันเนี่ยเขาก็ได้เราก็ได้อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับเนี่ยเราไปถูกใจเขาดูคลิปเขาแชร์โพสต์ของเขาเนี่ยเราก็ได้อะเพราะฉะนั้นอยู่ที่คนขยันนะแล้วคนมีรูปสวยๆรูปไปเที่ยวหรือว่าเด็ดคลิปตลกคลิปสุดคลิปสัตว์เลี้ยงของคุณคุณก็เอาไปโพสต์ได้นะ มีคนถูกใจแชร์กันไปแล้วก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนยาวมากแล้วครับก็สวัสดีครับ